กล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็มาพบกันเวลาเดิมครับตอนเที่ยงตรงนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าในค่ำคืนที่ผ่านมานับ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผลงานหน้าช่องที่เราประสบความสำเร็จแบบนี้ครับในค่ำคืนที่ผ่านมาฟุตบอลนอกกระแสครับไว้ใจผมได้เลยครับสำหรับทางด้านของพันไมรัตครับบุกอัดทางด้านของบาเฮียในศึกทางด้านของบราซิลซีรีเอไป2-1สดชื่นเต็มระบบครับรวมถึงทางด้านของครับในห้องครัวของเรานะครับทีมงานคุณภาพบอกเลยครับชุดคอลเลกชัน3ในลีกทางด้านของช้าง FA ครับนี่เลยครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอิ่มแป้แม่ป้อนกันเลยทีเดียวนะส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันนะที่สนใจอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเรามีทีมงานคุณภาพแบบนี้ครับ run ฟุตบอล real time กันตลอด 24 ชั่วโมงนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากลิ้มรสนะไม่ว่าจะเป็นเน้นการันตีนะชุดคอลเลกชันสวยๆนะครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนช่องทาง TikTok ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องนะครับใต้รูปโปรจะมีคำอธิบายอยู่และเข้ามาวันนี้นะครับพร้อมรับตัวปก100%สำหรับคนเข้าใหม่ครับปกคืออะไรครับตามตัวปกพลาดผมมีประกันคืนให้ทันทีหลังบอลจบไม่ขายฝันไม่เน้นน้ำลายแน่นอนครับและมีบ้านหลังนี้หลังเดียวที่กล้านำและกล้าคืนพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันในห้องครัวทุกอย่างครับผมจะวางไว้ในโน้ตห้องครัวนะครับเข้าไปแล้วก็ดูในโน้ตกันนิดนึงแล้วกันส่วนค่ำคืนวันนี้ครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้เลยแล้วกันนะครับเราจะพร้อมนับ4ไปพร้อมๆกันนะครับขอมอบในศึกทางด้านของโรมาเนียซูเปอร์ลีกเลยแล้วกันนะเป็นออเดิร์ฟร้อนๆนะครับมาเสิร์ฟหน้าช่องครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของโบโตซานี่อันดับ14ครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านทีมอันดับ 6 ของตารางอย่างทางด้านสเตอัวบูคาเรสนั่นเองนะครับคิกออฟเวลา 1:00 ตรงตามเวลาบ้านเราเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าเราเจาะลึกไปแล้วนะครับถึงผลงานการเจอกันเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยนะว่าโคละชั้นเชิงนะเป็นฟุตบอลแพ้ทางกันนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านโบโตซานี่นะตลอด 10 นัดที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือเกมเหย้านะครับที่เจอกับสเตโอบูคาเรสครับพวกเขาไม่เคยนะครับเก็บชัยชนะเหนือทางด้านของสเตโอบูคาเรสได้เลยครับเป็นการแพ้ 9 เสมอไหนเสมอกันไป1นะส่วนผลงานในเกมลีกนะตอนนี้ครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นนะโบโตซานี่ก็อยู่ทีมท้ายตารางเลยครับอันดับที่ 14 ของลีกนะครับมีอยู่ 13 คะแนนจาก 15 นัดที่ผ่านมานะส่วนผลงานเกมล่าสุดครับสำหรับทางด้านของโบโตซานี่นะครับก็บุกไปเสมอไหนเสมอกันนะครับกับทางด้านของโอเตลุนกาลาติมา0-0ในเกมลีกนั่นเองนะส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านสเตโอบูคาเรสครับถึงแม้ว่าจะรั้งอันดับที่ 6 ของตารางก็ตามนะแต่ผลงานนับในลีกฤดูกาลนี้ครับ24 คะแนนนะจาก 15 นัดที่ผ่านมานะครับถือว่าผลงานเกมรุกทำไป 20 ตุงครับแล้วก็เกมรับโดนไป 17 ตุงนะครับก็ถือว่าเกมรุกดูจัดจ้านนะครับแต่เกมรับก็ยังมีความผิดพลาดนะครับให้ได้เห็นอยู่นะส่วนผลงานเกมลีกเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของสเตโอบูคาเรส5นัดหลังสุดในลีกไม่แพ้ใครครับและล่าสุดนะครับบอกเลยครับเรียกความมั่นใจมาแน่นอนนะบุกไปอัดทางด้านของจ่าฝูงอย่างด้านยูนิเวอร์ซินตาเตียคูดไปแบบขาดลอยครับถึง2-1นะครับและคู่นี้ครับในเงื่อนไขของสื่อต่างประเทศครับยกให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านสเตโอบูคาเรสกับเงื่อนไขวันนี้ครับ1ตุงเฮแขน1ข้าง2ตุงได้หิ้วครับก็ต้องบอกเลยครับถ้าวัดกันแล้วครับถึงมาตรฐานทีมผลงานในฤดูกาลนี้ นับ head to head นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทางด้านของสเตโอบูคาเรสต์ดีกว่าในทุกประตูครับยังไง 1 ทีมหน้ากล้องแล้วกันนะประจำค่ำคืนวันนี้ และเราจะนับ 4 ไปพร้อมๆกันนะครับขอมองไปในด้านของทีมคู่มาเยือนนะครับอย่างด้านสเตอัวบูคาเรสต์ครับเกมนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอ ก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นั่นเอง ชอบจัดขัดสวนนะครับส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันนะครับที่สนใจอยากได้เมนูอาหารจานหลัก ไม่ว่าจะเป็นเน้นการันตีครับชุดคอลเลกชันสวยๆนะใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยครับพร้อมรับตัวปอกร้อยเปอร์สำหรับคนเข้าใหม่ครับส่วนช่องทาง TikTok ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรจะมีคำอธิบายอยู่นะครับอ่านกันสักนิดนึงนะบอกเลยการันตีความสดชื่นอย่างแน่นอน ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ